สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาทำโมเดล figure นะครับด้วย AI โดยเจ้า ChatGPT เจ้าเดิมนะครับนี่เราจะมาทำเป็นโมเดลแฟนตัวยงแบบนี้นะครับแล้วมาดริดนะครับบาร์เซโลนาหรือจะทำแมนซิตี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าใครชอบทีมไหนเนาะทีนี้เราก็มาดูวิธีทำกันเลยครับตัวอย่างภาพก็ประมาณนี้เลยทีนี้เราก็มาที่ ChatGPT นะครับแล้วก็เข้าไปเลย Get Start นะครับทางนี้เราจะทำในโทรศัพท์หรือทำในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับเรามาเลือกรูปภาพนะครับอัปโหลด ในที่นี้ผมทำในคอมพิวเตอร์นะครับ มาที่รูปภาพที่ผมเตรียมไว้ละนี่เอาให้ใกล้เคียงหน่อย เดี๋ยวผมจะส่งรูปไปก่อนแล้วก็เอา prompt นะครับใส่เข้าไปทีหลังโดย prompt ผมเขียนไว้ละนะครับ ส่งรูปภาพไปก่อนนะครับ ทีนี้ prompt นะครับนี่ ผมทำไว้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับซึ่งตอนนี้ก็ จะทิ้งไว้ให้เพื่อนๆที่สนใจด้วยนะครับนี่จะบอกว่าเปลี่ยนใบหน้าให้เป็น figure นะครับ action คุณภาพสูงนะครับสไตล์3มิตินะครับโมเดล3มิติตัวนี้ โอเคเรามา Copy prompt ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาวางเลยครับ ซึ่งตัวนี้เพื่อนๆสามารถไปเปลี่ยนเองนะครับอันนี้ผมเอาความสูงนะครับเอาให้ใกล้เคียงกับตัวเองที่สุดแล้วครับ ในที่นี้ผมไม่ได้กำหนดขนาดภาพนะครับว่าเอา ความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับอันนี้เขาก็จะทำออกมาในแนวตั้งนั่นเองแล้วแต่ว่าใครจะกำหนดแบบไหนนะครับ แล้วก็ส่วน prompt ตัวนี้ก็เช่นเคยผมจะทิ้งเอาไว้ที่ใต้คำอธิบายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาดาวน์โหลดแล้วก็ไปแก้ไขได้ ในที่นี้ตัวนี้ถ้าใครใช้แบบโปรนะครับก็จะแป๊บเดียวเสร็จครับถ้าใครใช้แบบฟรีก็จะรอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่รอมาสักพักหนึ่งนะครับเขาก็ทำให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงครับ นี่จากภาพนี้นะครับ เอามาทำนะครับมีโปสเตอร์ด้านหลัง นี่มี action เตะฟุตบอลนะครับใส่หมายเลข17นะครับคล้ายๆของจริงนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ prompt ก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงคำอธิบายคลิปนะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์นะครับถ้าดีก็รบกวนช่วยคอมเมนต์นะครับจะส่งหัวใจให้กันคอมเมนต์เป็นรูปหัวใจมาก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ